สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าวันนี้ผมบอกว่าการที่ท่านผู้ชมหลายท่านกำลังอดโดกำลังงด หรือถึงขั้นโยนไข่แดงทิ้ง เพราะความกลัวที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลนั้น อาจจะเป็นหนึ่งในความผิดพลาดด้านสุขภาพที่ร้ายแรงที่สุดที่ท่านกำลังทำอยู่ล่ะครับ ถ้าผมบอกว่าการกระทำนั้นไม่เพียงแต่ไม่ช่วยปกป้องหัวใจของท่าน แต่ยังกำลังพรากสุดยอดอาหาร หรือซูเปอร์ฟู้ดราคาถูกที่ช่วยปกป้องสมอง บำรุงสายตา และรักษามวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ในขณะที่เราก้าวเข้าสู่วัย 60 วัย 70 ไปอย่างน่าเสียดายล่ะครับ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ไข่ตกเป็นจำเลยของสังคมครับ ถูกตราหน้าว่าเป็นสาเหตุของหลอดเลือดอุดตัน ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง แต่คุณผู้ชมครับ วิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการไม่เคยหยุดนิ่ง สิ่งที่เราเคยเชื่อว่าถูกต้องเป๊ะๆในปี 1990 มาถึงวันนี้มันอาจจะถูกพลิกกลับด้านไปหมดแล้ว ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นกว่า ดังนั้นในวิดีโอนี้ เราจะมาตอบคำถามที่คาใจคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณน้องหลายท่านมากที่สุดว่า ตกลงแล้วคนอายุ 60 บวก ควรกินไข่วันละกี่ฟองกันแน่คำตอบที่ถูกต้องชัดเจนจากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการชั้นนำ ที่อ้างอิงจากงานวิจัยล่าสุด อาจจะทำให้ท่านต้องเปลี่ยนความคิดไปเลยก็ได้ และขอให้ท่านผู้ชมอยู่กับเราจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ เพราะในช่วงท้ายวิดีโอผมได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษเป็นเคล็ดลับทองคำในการปรุงไข่ที่ง่ายแสนง่าย แต่กลับช่วยให้ร่างกายของท่านดูดซึมสารอาหารที่ล้ำค่าที่สุดในไข่ได้เพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าหรือ 4 เท่าเลยทีเดียว นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆ ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการน้อยคนนักที่จะออกมาบอกต่อนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเคยรู้สึกสับสน งุนงงกับข้อมูลเรื่องการกินไข่ ช่วยกดปุ่มไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ และที่สำคัญช่วยแชร์วิดีโอนี้ออกไปทันทีให้กับเพื่อนๆ ให้กับคนในครอบครัวที่พวกเขาก็กำลังงดไข่ เพราะกลัวคอเลสเตอรอลเหมือนกัน นี่คือข้อมูลที่พวกเราทุกคนจำเป็นต้องรู้ครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาพูดถึงตราบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไข่ไก่ นั่นคือคอเลสเตอรอลครับ เป็นเวลาหลายสิบปีที่เราถูกปลูกฝังความกลัวนี้ไว้ในหัว คำแนะนำทางการแพทย์ในยุคเก่า เคยจำกัดให้เรากินคอเลสเตอรอลจากอาหารได้ไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน ในขณะที่ไข่ไก่เพียงฟองเดียว กลับมีคอเลสเตอรอลสูงถึงประมาณ 185 ถึง 190 มิลลิกรัม และเกือบทั้งหมดอัดแน่นอยู่ในไข่แดง ด้วยเหตุผลนี้เอง ไข่แดงจึงกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง ของสุขภาพหัวใจในสายตาของคนจำนวนมาก ผมนึกถึงบทสนทนากับคุณลุงคุณป้าหลายท่านเลยครับ บางทีอาจจะรวมถึงคุณผู้ชมบางท่านที่กำลังฟังอยู่ด้วย ที่เคยเล่าให้ฟังอย่างภูมิใจว่าตัวเองก็ยังกินไข่อยู่นะ แต่ทุกครั้งที่กินจะต้องใช้ช้อนตักไข่แดงออกให้หมด เหลือไว้แต่ไข่ขาวเท่านั้น ท่านทำแบบนั้นด้วยความเชื่อว่ากำลังปกป้องหัวใจ เพราะกังวลเรื่องไขมันในเลือด แต่สิ่งที่น่าขำไม่ออกก็คือ แม้ว่าจะคุมเข้มขนาดนั้น แต่บางครั้งค่าไขมันในเลือดก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย แถมสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะความจำ ความกระฉับกระเฉง ดูเหมือนจะถดถอยลงไปด้วยซ้ำ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากครับ แต่คุณผู้ชมครับ วิทยาศาสตร์เปลี่ยนไปแล้ว หนึ่งในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโภชนาการยุคใหม่ก็คือ การที่เราตระหนักว่าคอเลสเตอรอลในอาหาร คือที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันมีผลกระทบต่อคอเลสเตอรอลในเลือดของคนส่วนใหญ่ น้อยมาก น้อยจริงๆครับ ร่างกายของเราเป็นเครื่องจักรที่แสนฉลาด ตับของเราผลิตคอเลสเตอรอลส่วนใหญ่ที่ร่างกายต้องใช้อยู่แล้ว เมื่อเรากินคอเลสเตอรอลจากอาหารอย่างไข่เข้าไปมากขึ้น ตับก็จะปรับตัวอัตโนมัติโดยการผลิตน้อยลง ในทางกลับกัน ถ้าเรากินคอเลสเตอรอลน้อย ตับก็จะผลิตมากขึ้น ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คอเลสเตอรอลในอาหารครับ แต่มันอยู่ที่ไขมันชนิดอื่น ศัตรูตัวจริง ที่ทำให้ไขมันในเลือดแปรปรวน ทำให้ค่า LD LLD หรือไขมันเลวพุ่งสูงปรี๊ด มันคือไขมันอิ่มตัว saturated fat และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันทรานส์ที่มีอยู่มหาศาลในอาหารจานด่วนของทอดในระบบอุตสาหกรรม และไขมันจากสัตว์ต่างหากครับ ด้วยความเข้าใจใหม่นี้เอง ในคำแนะนำด้านโภชนาการฉบับล่าสุด สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา AH อันโด่งดัง จึงได้ยกเลิกข้อจำกัดปริมาณคอเลสเตอรอลที่ควรได้รับต่อวันอย่างเป็นทางการแล้วครับ พวกเขาสรุปว่าไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพียงพอที่จะคงคำแนะนำนั้นไว้อีกต่อไป นี่แหละครับคือคำพิพากษาที่ประกาศว่าไข่ไก่บริสุทธิ์ ทีนี้เมื่อไข่ไก่พ้นมลทินแล้ว คุณค่าที่แท้จริงของมัน โดยเฉพาะกับผู้สูงวัย คืออะไรกันแน่ ประโยชน์ข้อแรก และอาจจะสำคัญที่สุดสำหรับวัยทองของพวกเรา นั่นคือสารอาหารมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าโคลีนนะครับ โคลีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด มันเปรียบเหมือนวัตถุดิบชิ้นสำคัญที่สุดที่สมองของเราต้องใช้ เพื่อผลิตสารสื่อประสาทที่ชื่ออะเซทิลโคลีน ซึ่งเป็นกุญแจหลักในการควบคุมความจำและอารมณ์ของเราครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น การผลิตสารตัวนี้จะลดลง นำไปสู่ภาวะสมองล้า ขี้หลง ขี้ลืม และยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคความจำเสื่อมอีกด้วย และคุณผู้ชมครับ ไข่แดงนี่แหละครับ คือหนึ่งในแหล่งโคลีนที่อุดมสมบูรณ์ และร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ง่ายที่สุดในธรรมชาติ การที่เราตักไข่แดงทิ้ง ก็เท่ากับเรากำลังโยนทองคำบริสุทธิ์สำหรับสมองทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย ไข่เพียง 2 ฟอง ให้โคลีนเกือบครึ่งหนึ่งที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ช่วยให้สมองยังคงเฉียบแหลมและจิตใจแจ่มใสครับ แต่นั่นยังไม่หมดครับ ประโยชน์ข้อที่ 2 ที่ไข่มอบให้คือการปกป้องดวงตาของเราครับ เมื่อเราอายุเกิน 60 ดวงตาเริ่มเสื่อมถอย ปัญหา 2 อันดับแรกที่พบบ่อยคือ ต้อกระจกและโรคจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การมองเห็นแย่ลงในผู้สูงวัยและไข่ไก่อีกเช่นเคยครับ ที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย ในไข่แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากอยู่ 2 ตัว คือลูทีนและซีแซนทีน Zeaxanthin ครับ ให้คุณผู้ชมลองจินตนาการว่าสาร 2 ตัวนี้เป็นเหมือนแว่นกันแดดธรรมชาติที่อยู่ภายในดวงตาของเราเลย พวกมันจะไปรวมตัวกันที่จอประสาทตาและจุดรับภาพ ทำหน้าที่กรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย และคอยจัดการกับอนุมูลอิสระที่มาโจมตีเซลล์ประสาทตาที่บอบบางของเรา งานวิจัยหลายชิ้นชี้ชัดว่า การได้รับลูทีนและซีแซนทีนอย่างเพียงพอจากอาหารอย่างไข่ สามารถชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาได้อย่างมีนัยสำคัญ และลดความเสี่ยงที่จะต้องไปผ่าตัดต้อกระจกด้วยครับ เราพูดเรื่องสมอง เรื่องตาไปแล้ว ทีนี้มาพูดถึงพละกำลังของกล้ามเนื้อกันบ้างครับ หนึ่งในปัญหาที่น่าปวดหัวที่สุดของวัยชรา คือภาวะ Sarcopenia ซาโคเพ นี่เป็นศัพท์ทางการแพทย์ที่หมายถึงการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปตามวัยครับ กล้ามเนื้อจะค่อยๆลีบเล็กลง พละกำลังถดถอยทำให้เราเดินเหินลำบากขึ้น หกล้มง่ายและบาดเจ็บได้ง่ายๆ ในการต่อสู้กับกระบวนการนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้รับโปรตีนที่เพียงพอครับ และไข่ไก่ก็คือมาตรฐานทองคำ Gold Standard ของโปรตีน ทำไมถึงเป็นมาตรฐานทองคำ ก็เพราะว่าโปรตีนในไข่เป็น โปรตีนสมบูรณ์แบบครับ หมายความว่ามันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง 9 ชนิด ที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ ในสัดส่วนที่สมดุลที่สุดสำหรับการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ยิ่งไปกว่านั้น สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาการเคี้ยวและการย่อยเนื้อสัตว์ที่อาจจะเหนียวและย่อยยาก ไข่ไก่คือตัวเลือกในอุดมคติครับ เพราะมันนุ่ม เคี้ยวง่าย ย่อยง่าย แต่กลับอัดแน่นด้วยสารอาหาร มันคืออิฐที่มีประสิทธิภาพและประหยัดที่สุดในการซ่อมสร้างมวลกล้ามเนื้อที่หายไป แถมไข่ยังเป็นหนึ่งในอาหารธรรมชาติไม่กี่ชนิด ที่มีวิตามินดีซึ่งจำเป็นต่อการดูดซึมแคลเซียม ช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงต่อสู้กับโรคกระดูกพรุนครับ และตอนนี้ เรามาถึงจุดที่น่าตกใจที่สุดครับ เป็นเรื่องที่อาจจะสวนทางกับความเชื่อเดิมๆของคุณผู้ชมโดยสิ้นเชิง ไข่ไก่ไม่เพียงแต่ไม่เป็นอันตราย แต่มันอาจจะดีต่อสุขภาพหัวใจของคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ งานวิจัยยุคใหม่พบว่าการกินไข่ช่วยเพิ่มระดับ HDL หรือไขมันดีได้อย่างชัดเจน ไขมันดีตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนหน่วยเก็บกวาดในหลอดเลือดของเราครับ มันจะคอยไล่เก็บไขมันเลว LD และส่งกลับไปกำจัดที่ตับ ทำให้หลอดเลือดของเราสะอาดไม่เพียงแค่นั้น ไข่ยังมีผลกระทบมหัศจรรย์ต่อไขมันเลวอีกด้วยครับ คือไขมันเลวเนี่ยมันมีหลายขนาด แต่ขนาดที่อันตรายที่สุดคืออนุภาคเล็กและหนาแน่น small dense LDL ที่มันมุดเข้าไปเกาะผนังหลอดเลือดได้ง่าย การกินไข่ถูกพิสูจน์แล้วว่า มันมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเจ้าไขมันเลวที่เล็กและอันตราย ให้กลายเป็นอนุภาคที่ใหญ่และฟู large fluffy LDL มากขึ้น ซึ่งเจ้าอนุภาคใหญ่และฟูนี้ มีโอกาสน้อยกว่ามากที่จะทำให้หลอดเลือดอุดตันครับ งานวิจัยขนาดใหญ่มากชิ้นหนึ่ง ที่ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์อันทรงเกียรติ ที่ติดตามผู้ใหญ่เกือบครึ่งล้านคน สรุปผลว่าคนที่กินไข่วันละ 1 ฟอง มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมอง ต่ำกว่ากลุ่มคนที่ไม่กินไข่อย่างชัดเจนครับ ดังนั้นตอนนี้เรามาถึงคำถามล้านดอลลาร์ คำถามที่สำคัญที่สุดที่คุณผู้ชมรอคอย สรุปแล้ว คนอายุเกิน 60 ปี ควรกินไข่วันละกี่ฟอง คำตอบจะขอแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มคนส่วนใหญ่ ซึ่งก็คือผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่ได้เป็นเบาหวานชนิดที่ 2 หรือไม่มีประวัติโรคหัวใจและหลอดเลือดที่รุนแรงสำหรับกลุ่มนี้ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดทั้งหมด รวมถึงบทวิเคราะห์ขนาดใหญ่จากสถาบันชั้นนำ ต่างก็ให้ข้อสรุปที่ชัดเจนตรงกันว่า การกินไข่วันละ 1 ฟองนั้นปลอดภัย และมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับ บางงานวิจัยถึงกับบอกว่า การกินไข่มากถึง 12 ฟองต่อสัปดาห์ ก็ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจในกลุ่มคนสุขภาพดีเหล่านี้เลย ดังนั้นถ้าท่านสุขภาพดีสบายใจได้เลยครับ ทานไปเลยครับวันละฟอง อย่างไรก็ตามสำหรับกลุ่มที่ 2 คือกลุ่มคุณผู้ชมที่กำลังเป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 หรือมีประวัติโรคหัวใจที่รุนแรงอยู่แล้ว เช่น เคยมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาก่อนสำหรับกลุ่มนี้คำแนะนำจะต้องระมัดระวังขึ้นมาอีกนิดครับ มีงานวิจัยบางชิ้นที่ชี้ว่า ในกลุ่มผู้ป่วยเฉพาะกลุ่มนี้ การบริโภคคอเลสเตอรอลในปริมาณสูง อาจจะสัมพันธ์กับความเสี่ยงโรคหัวใจที่สูงขึ้นเล็กน้อย แม้ว่าหลักฐานจะยังไม่เป็นเอกฉันท์ก็ตาม ดังนั้นน่ะผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจึงมักจะให้คำแนะนำแบบปลอดภัยไว้ก่อนว่า ไปปอกไทยสองมานำแบบควรจำกัดการบริโภคไข่ไว้ที่ประมาณ 3 ถึง 4 ฟองต่อสัปดาห์ หรืออย่างมากที่สุดไม่เกิน 5-6 ฟองครับ และนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดครับ ท่านจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ หรือนักโภชนาการที่ดูแลท่านอยู่โดยตรง เพื่อให้ได้คำแนะนำที่เหมาะสมกับภาวะสุขภาพของตัวท่านเองมากที่สุดนะครับ และมีสิ่งหนึ่งครับ ที่สำคัญยิ่งกว่าจำนวนไข่ที่ท่านกิน นั่นคือเพื่อนร่วมโต๊ะที่ท่านกินไข่ด้วยต่างหากครับ ไข่ไก่โดยตัวมันเองนั้นดีครับ แต่ถ้าท่านเอาไปทอดในน้ำมันสัตว์จนชุ่ม กินคู่กับเบคอน ไส้กรอก หรือกุนเชียง ซึ่งเต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวและโซเดียม และกินกับขนมปังขาว คาร์โบไฮเดรต ขัดสี เมื่อนั้นแหละครับ ท่านกำลังเปลี่ยนสุดยอดอาหารให้กลายเป็นมื้ออาหารที่ทำลายสุขภาพอย่างแท้จริง นี่ต่างหากครับ คือตัวการที่ทำร้ายหัวใจ ไม่ใช่ไข่ไก่ครับ ดังนั้น แทนที่จะทำแบบนั้น ลองเปลี่ยนเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋น หรือเจียวด้วยน้ำมันมะกอกเพียงเล็กน้อย ทานคู่กับผักใบเขียวเยอะๆ อย่างผักโขมอหน่อไม้ฝรั่ง ทานกับมะเขือเทศ อะโวคาโด และขนมปังโฮลวีตสักแผ่น นั่นแหละครับ คือวิธีทานไข่ที่ชาญฉลาดที่สุด ที่จะดึงประโยชน์สูงสุดออกมาได้ สรุปแล้วนะครับ ในวิดีโอวันนี้เราได้ทลายความเชื่อผิดๆที่ยิ่งใหญ่ที่สุดข้อหนึ่ง เป็นตราบาปที่อยู่กับวงการโภชนาการมานานหลายสิบปี ไข่ไก่ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องหนีห่างครับสำหรับผู้สูงอายุ ไข่คือพันธมิตรที่ประเมินค่าไม่ได้ เป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอดเพื่อปกป้องกล้ามเนื้อ เป็นขุมทรัพย์โคลีนเพื่อบำรุงสมอง และเป็นโลกำบังจากลูทีนและซีแซนทีนเพื่อปกป้องดวงตา สำหรับคุณผู้ชมส่วนใหญ่ที่สุขภาพแข็งแรง การทานไข่วันละ1ฟอง คือทางเลือกที่ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตั้งใจฟังจนมาถึงวินาทีนี้นามาและตามสัญญาครับนี่คือเคล็ดลับทองคำสำหรับทุกท่าน เคล็ดลับนั้นง่ายมากครับ หากต้องการเพิ่มความสามารถในการดูดซึมสารต้านอนุมูลอิสระล้ำค่าในไข่ ให้ทานมันคู่กับไขมันดีครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการคลินิกแห่งอเมริกา พบว่าเมื่อทานไข่คู่กับอะโวคาโด ความสามารถของร่างกายในการดูดซึมสารกลุ่มแคโรทีนอยด์อย่างลูทีนและซีแซนทีน จากไข่จะพุ่งสูงขึ้นถึง 3-4 เท่าเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าหาอะโวคาโดไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ แค่เหยาะน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ลงไปในสลัดไข่ของท่าน ก็ให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ เป็นเคล็ดลับเล็กๆ แต่ให้ประโยชน์มหาศาล และเพื่อเป็นการขอบคุณที่ติดตามรับชม ผมได้เตรียมเอกสารพิเศษเป็นคู่มือเล่มเล็กๆ ชื่อว่า 7 สูตรไข่ทองคำเพื่อสุขภาพวัย 60 บวก หากท่านผู้ชมอยากได้คู่มือนี้ไปเลยฟรีๆ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ลงมาด้านล่างวิดีโอนี้หน่อยครับว่า อยากได้สูตรไข่ทองคำเดี๋ยวทีมงานของเราจะส่งให้ท่านครับ อย่าลืมนะครับ กดปุ่มไลค์ถ้าท่านคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์แชร์ออกไปให้คนที่ท่านรัก และที่สำคัญที่สุด กดปุ่มติดตามหรือ Subscribe และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆ ที่จะช่วยให้ท่านมีอายุยืนยาวและแข็งแรงมากขึ้นครับ ขอบคุณจากใจจริงที่รับฟังครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และสมองแจ่มใส สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ